เห็นพูดถึงบอสไหม มีคนบอกไวๆครับแต่ไม่ได้ตามเข้าไปดูอะไรมากมาย แต่ไม่อยากพูดชื่อเขาครับ เพราะว่าเขาต้องการแสง ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะไม่สบายครับไข้หวัดหนัก ผมยังพูดคำเดิมนะว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนาะไม่ต้องให้ผมพูดเยอะ ผมไม่ได้เป็นคนเลือกเขาตั้งแต่แรก องค์กรใหญ่เขาเลือกมาให้ คุณเอเจสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนาน นะฮะ ซึ่งผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ เขาไม่เคยเป็นมีประสบการณ์เลย มีใครหาประสบการณ์ทางด้านเป็นพิธีกรของเขาเจอบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรก็แล้วแต่พิธีกรรูปแบบไหนไม่มี มีแค่นักพูด <coughs> ตลก เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเลยผม reference ไม่ได้ผมบอกว่าไม่เอาตอนแรกเขาก็ จะไม่เอาแล้วก็กลับมาเอาอีกผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไปดีลอะไรกันไว้ โอ้โหมาถึงนี่สอนยากมาก เอาเป็นว่าผมไม่ต้องผมสอนไม่ไหวอะต้องระดมคนมาสอนทั้งพี่แชมป์ทั้งครูแม็กครูเคียงเต็มไปหมดเลย ส่วนเรื่องพิธีกรอย่าไปพูดถึงเขาเลยนะ ผมว่ามันแปลกๆอืมธรรมดาคนทำงานเสร็จก็คือจบ นะฮะสมมุติถ้าจะทำงานนะอืมทุกคนคงรู้ถึงคุณภาพเนาะ เข้าใจนะผมก็แบบต้องการ record ที่ดีที่สุดอะ แล้วผมก็ไม่ไม่เคยคิดว่าผมจะไปเป็นพิธีกรนะจะบ้าเลยผมเป็นประธานเจ้าภาพในการจัดการประกวดผมจะไปเป็นทำไมข้างบนบ้าบอ พูดไปเรื่อยเพ้อเจ้อ